ชาวเน็ตอึ้ง แห่ชมไม่ถือตัว ส่องการกระทำชมพู่ อารยา หลังทำแบบนี้ต่อน้องไนร่ากลางรายการ เป็นซุปตาร์สาวแถวหน้าของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆค่ะ สำหรับชมพู่ อารยา เราจะเห็นว่าแม่ชมนั้นไม่จมไม่หาย มีผลงานด้านไหนก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินต้าน แถมยังเป็นซุปตาร์ที่ไม่ถือตัวเลย อย่างล่าสุดแม่ชมในรายการสามแซ่บ เทปสัมภาษณ์ครอบครัวกายฮารุ มีบางช่วงบางตอนที่เด็กๆทั้งสามคน ลูกของกายฮารุ หยิบแมลงทอดกิน มีช็อตที่แม่ชมได้หยิบกินต่อจากน้องไนร่า น้องไนร่าถามว่ากินได้ไหมอ่ะ ชมพู่ถามตอบกลับว่ามันกินได้จริงๆหรอคะ น้องไนร่าพยักหน้าแล้วยื่นให้แม่ชม พร้อมบอกว่ากินได้ ชมพู่ถามว่าแล้วเขาเอาพิษมันออกแล้วหรอ พร้อมกับหยิบจากมือน้องไนร่า น้องไนร่าตอบว่าออกแล้ว ชมพู่จึงหยิบมาแล้วกัดกิน งานนี้ชาวเน็ตต่างชื่นชมแม่ชมที่แสดงความคิดเห็นกันบอกว่าแม่ชมก็คือสามารถชิมได้หมดเลยจริงๆ ชมพู่น่ารักอ่ะ น้องกัดไปแล้ว ชมพู่ทานต่อได้แบบไม่รังเกียจ น่ารักจริงๆคลิปนี้ แล้วชมพู่คือกินได้ทุกอย่างจริงๆ แม่ชมก็สุดยอดจริงๆ ชิมได้อีก เป็นต้น